สวัสดีครับ ผมนายภาณุ อิ่มแสงจันทร์ รหัสนักศึกษา หกสองสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สองสอง ครับ คลิปนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับ Secondary Dominant Chord ครับ Secondary Dominant Chord นะครับ คือคอร์ดนอกคีย์นะครับ ที่ใช้ส่งไปหาคอร์ดถัดไปครับ มี สาม แบบคือ หนึ่ง Dominant เซเว่น chord สอง Full Diminished เซเว่น chord สาม Half Diminished เซเว่น chord ครับ อันแรกจะเป็น Dominant เซเว่น chord นะครับ ตัวอย่างเช่น ห้า เซเว่น ของ สอง ครับ ส่งไปหา สอง ห้า เซเว่น ของ สี่ ส่งไปหา สี่ ครับ ครับ ต่อไปจะเป็นวิธีคิดคอร์ด Dominant เซเว่น นะครับ ผมจะยกคีย์ G มานะครับ เป็น ห้า เซเว่น ของ สอง ส่งเข้าหา สอง นะครับ คอร์ดที่ สอง ของคีย์ G ก็คือ A minor นะครับ แล้วเราก็ตั้งใหม่เป็นคีย์ A นับไป ห้า ตัว ลา ที โด เร มี ตัวที่ ห้า ก็คือมีนะครับ ใส่องค์ประกอบ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ของคอร์ด E จะได้ E G B D ครับ แล้วก็เช็ค sharp flat ในคีย์นะครับ คีย์ A มี สาม sharp ก็คือฟา sharp C sharp G sharp ดังนั้นจะได้ E G sharp B D ซึ่งจะได้คอร์ด อี เซเว่น นะครับ ดังนั้น ห้า เซเว่น ของ สอง คือ อี เซเว่น ครับ ต่อไปเป็น Full Diminished เซเว่น chord นะครับ ตัวอย่างเช่น เจ็ด Full Dim เซเว่น ของ หก ส่งเข้าหา หก นะครับ เจ็ด Full Dim เซเว่น ของ สี่ ส่งเข้าหา สี่ นะครับ ต่อไปเป็นวิธีคิดคอร์ด Full Diminished เซเว่น นะครับ ในคีย์ G นะครับ เจ็ด Full Dim เซเว่น ของ สอง นะครับ คอร์ดที่ สอง คือ A minor นะครับ ตั้งใหม่เป็นคีย์ A นับไป เจ็ด ตัวนะครับ ลา ที โด เร มี ฟา ซอน ครับ ใส่องค์ประกอบ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ของ G จะได้ G B D F นะครับ เช็ค sharp flat ในคีย์ A มี F sharp C sharp G sharp จะได้ G sharp B D F sharp แต่ Full Diminished เซเว่น chord ตัวที่ เจ็ด นะครับ จะต้องเป็นขั้นคู่ เจ็ด dim ครับ จึงได้องค์ประกอบคือ G sharp B D F หรือคอร์ด G sharp diminished เซเว่น นะครับ ดังนั้น เจ็ด Full Dim เซเว่น ของ สอง คือ G sharp dim เซเว่น นะครับ สุดท้ายนะครับ Half diminished seven chord นะครับ ตัวอย่างเช่น เจ็ด half dim seven ของ หก ส่งเข้าหา หก นะครับ เจ็ด half dim seven ของ สี่ ส่งเข้าหา สี่ นะครับ วิธีคิดคอร์ด half diminished seven นะครับ ในคีย์ G นะครับ เจ็ด half diminished seven ของ สอง นะครับ ข้อ สอง คือ A minor ตั้งใหม่เป็นคีย์ A นะครับ นับไป เจ็ด ตัวเหมือน full diminished เลยนะครับ ลา ที โด เร มี ฟา ซอน นะครับ ใส่องค์ประกอบ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ของ G จะได้ G B D F นะครับ เช็ค sharp flat ในคีย์ A มี สาม sharp คือ F sharp C sharp G sharp จะได้ G sharp B D F sharp แต่ half diminished seven นะครับ ตัวที่ เจ็ด จะต้องเป็นคู่ เจ็ด minor นะครับ จึงได้องค์ประกอบคือ G sharp B D F sharp หรือคอร์ด G sharp minor seven flat five นะครับ ดังนั้น เจ็ด half diminished seven ของ สอง คือ G minor seven flat five นะครับ